พอเดือดได้ที่อันนี้แกงอ่อมหมูนะครับเราลงหมูลงอะไรเสร็จเรียบร้อยปรุงน้ำ แกง อร่อยเรียบร้อยเสร็จปุ๊บลงผักนะครับ ผักที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปทีเดียวเลย เดี๋ยวพอผักยุบก็เสร็จแล้วครับแกงอ่อม หมู ผักยุบตัวก็เสร็จครับ แกงอ่อม หมูใส่ผัก รวมนะครับมีผักกาดขาว กวางตุ้ง ครับ เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟ